ไงเซเล่กับอัลเบิร์ตเวสเกอร์เซเล่นะ
เซเล่
เอาแพ้ครับพี่เกมโอ
เตะได้แพ้ เออเตะได้แพ้
ไอ้เหี้ยแพ้เวสเกอร์กูอ่ะ
แพ้ให้เวสเกอร์ครับผม
เหี้ย
ไอ้เหี้ยเต็นท์เลยน้อยกว่าเลยชื่อได้ไงวะ
โรซาเลียการล่าขวา
ขวา
วีทูเบอร์
อะไรวะนะ
ส่วน ซ้ายแหละ
อ๋อ
กูไปกินกับ
ซ้าย ซ้ายนะ
ซ้ายซ้าย
โอเควิ่งไก่เกียงอยู่
อุ้ย
ลิซ่า
ขวาขวา
โอเคขวา แอตทอยแปด
ขวา
โอ้โห
โอ้
ตึงจัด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 
ย โอ้ยเมียเมียกูลิลิน
ซ้ายซ้าย
ตัวขวาเหี้ยอะไรวะน่ะ
โซนิกคุยด้วยกัน
โซนิก
โอ้โห
อ่าอ่าขวาขวา
วาโลแรนต์คาคา
โอ้โหเฮียโอ้
ยี่ใครยกกันบ้างไอ้คาวาโลแรนต์
โอ้
กูว่าขวาเล่นเยอะอ่ะ
วาโลแรนต์นะ ชัวร์
เอาดิ
โอ้แพ้นะครับผมโอ้ไม่น่าจะได้ครับผม
ไอ้เฮีย
ตื้อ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 
เอ่อซ้ายอะ
มี อาบิเกล
โอเคครับผม
เออ
ถูกต้องนะครับผม
ไก่
โอ้โหเฮีย
โปเกมอนโดยรวมกับเฟส
โปเกมอนอะกูเลือกโปเกมอน
โอ้โห
โลกเฮียนี่มันผิดเพี้ยนไปแล้ว
เติร์ดเติร์ดมึงไม่ต้องเลือกแล้วเติร์ดมามามา
นี่เป็นเป็นแสนเลย
โอ้ยซ้ายเอ้ยไม่ขวา
เอาขวาแล้วครับผม
วันพีซ
วันพีซ
โอ้โห
ไอ้เฮียวันพีน้อยกว่าโปเกมอนแต่มึงคิดเอาโลกใบนี้มันผิดเพี้ยนไปแล้วไอ้เฮีย
กันนะ จริงเฮีย
ซ้าย
โอ้ยเหี้ย
โอ้โห
เลโคซ่า what the fuck
ซ้ายซ้าย
โอเคโอเคโอ้ยงูจะอมไข่ได้เหรอวะเฮีย
โอ
อะไร
ขวา
เฮ้ย้เฮีย
สตรีทไฟเตอร์
ขวาขวา
ซากุระตีไฟเตอร์
ขวา
ขวา
กูว่ากูว่าเลโคซ่าเปล่าวะโอ้โอเค
โอเค โอเคโอเค
แล้วไป
ตัวเหี้ยเนี่ย อะไรให้กูเดิมพันไหมอ่ะ
โอ้ยเหี้ย
ติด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 
ไม่ซื้อเหี้ยอะไร ซ้าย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 
โอเคโอเคโอเคสองร้อยสองร้อยคนสองร้อยคน
โอ้ยไอ้เหี้ย
เซเบอร์
ขวา
เฮ้ยเซเบอร์วะ
โอ้ย
ออเทอร์นะละละอีก
ขวาขวา
เหี้ย
อีกอย่างนะ
ขวาขวา
ราชา
ขวานะ
เออ
เซเบอร์
โอ้โทษทีนะครับจินแพ้
เอา
เอาเฮ้ย
ไปครับผมโอ้
เรียบร้อย
โอ้
เดี๋ยวนะครับผม
ไอ้เหี้ย
ชินุกามิเยอะ
เซเบอร์ร่างนี้
โอ้โห
โอ้โห
อันนี้ใครอะ
มาลิเติ้ลโพนี่
ไอเกม
กูตากูตากู
มาลิเติ้ลโพนี่เยอะกว่าวันพีซอะไอ้
ไอไอเกมไอเกม
ไอเกม
เหี้ย
ไอเกม
ไอเกม
น่าจะรู้อยู่แล้วล่ะ
ชาว ชาวโพนี่วิว
อันแรก เออ
ซ้ายซ้าย
มันหลอกซ้ายอะเออ My Little Pony
นี่อะไรตัวดี
My Little Pony
นะผมให้ต่อครับมีมีทัวมีท็อต
โอ้ย
โอ้โหมิว
เหี้ยกูแม่นช็อต
ตาปั๊บบัง
หายปั๊บหน่อยวะ
มิวทู
ถูแล้วผม โอ้ไม่ใครจะยุ่งไฟเลย
กูว่าใน ไอเฮียเลย
เฮ้ย
ขวา
เซเลน่า
โอ้ยเซน่า
ไอเซเลน่าน้อยยังวะ
เอ่อซ้ายซ้าย
โอ้โหได้อีลาละไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไอ้เหี้ยโอ้ยพันหนึ่งไงเยอะกันเนี่ย
ลิ้นลิ้นลิ้น
ลิ้นลิ้นลิ้น
ลิ้นลิ้นลิ้นเยอะไง
ขวา
เฮ้ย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 
ขวาไอ้เหี้ยมันได้แต่ง่ายวะ
เป็นอีกอ่ะเอ้ย
ยามาโถ
โอ้โหยามาโตะไอ้เหี้ย
ไม่ไม่
โอ้โห
ซ้ายซ้ายซ้าย
ด่า
เหี้ยคาถาไม้
ไอ้ทรายนี่มันตัวเฮียอะไรเพอร์โซนาเหรอหรืออะไรวะเฮียไม่ใช่นี่หว่า
เปิดเลย เหมือนกัน มาเรียกใครยามาโถขวานะ
ขวาขวา ขวา
ห้าร้อยจำได้อยู่
นี่ไหลจัดไหลจัด
โบลี่อ๋อ
โอ้โหนี่ตัวชอบมึงเลย
โอ้โห
โอ้ยกล้ามใหญ่เท่าแล้ว
เนี่ยปั๊บไอ้เหี้ย
เออ
กูว่ามันเยอะกว่าขวา
ขวาเยอะอะ
เออ
ตัวชอบมึงเลยนี่
โอเคโอ้ยพันแปดโอ้โหกำกำโตๆชอบกำโต
โอ้ย
ขวาขวา
ขวาโอเค
เออ
เยอะขวาเยอะขวา
มีไหลจัดโอ้นี่เหี้ยจังแรดไอ้
ซ้าย
จังแรด
เหี้ย
ซ้าย
ไอ้จังแรดไอ้เหี้ย
Fire the hole
ไม่ไม่ชอบขาขาเปลี่ยนได้
ขวาขวา
ขวาขวา ไปย้ายจากคนนี้
ไฟอินเดอะโฮ
ตายยาก
ไอ้เหี้ย
ไง เหี้ยทอมบอย
กลัวซ้าย
ซ้าย
จะเสียเปล่า
ขวาพ่อตาย
กูลิดื้อ
เอาขวาขวาซ้ายผม
ไอ้เหี้ย
ขวาอ่ะเอ้ยไปไปหน้าสิบห้าไปไปไกลไปไกลจัด
โอ้
ใจ
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย โอ้โห
<laughs> ตายอยู่นี่โอ้ยสา
โอ้โห อ่า อ่า
ไอ้เหี้ย
อ่าซ้าย
เอา
มันยัดเข้าไปได้ยังไง
เอาพูด
เย้ยไอออม
วะ
ซ้าย
ถูกใจสิ่งนี้
เอีย
ขวา
ขวา
เออ
โอ้โหเป็นหก
โอ้โห
เหี้ยเป็นแจ็ค
ไอ้เหี้ยโหนี่นี่หมิ่นนะ
แล้วเกิล
เอ่อซ้าย
คนดังหรือเปล่า
ดูทุกอย่างซ้าย อุ้ยฮะกัปตันไทยพาซิตี้
สเกลมันสี่พันอ่ะ
มีใครเนี่ย
ไอ้กัปตัน
ซ้ายซ้ายซ้าย
กัปตันไทยอ่ะ
กับตันไทย
ซ้าย ซ้าย
ไอ้เหี้ยกัปตันกัปตันเข้าร่วมด้วยเออ
เออ เออโกดโกดมาแล้วกัปตันก็คงไม่รอด
ไปขวาขวาขวา
โอ้
ขวา
ไอ้เหี้ย
อุ้ยเกือบไอ้เหี้ยหายทีเดียว
อุ๊ย
เกือบเกือบ พัฒนาห้าฮิฟูมิโทโกะขวานะ
เอ่อขวา ขวาขวา
ตัวสี่ดาวเนี่ย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยโอ้ยแม่ง
ขายนิดเดียว
ไอ้เหี้ย
ห่างกัน
คนดัง
ไอ้นี่ไอ้นี่
เอ้ยเนี่ยฟังกี้คองอ่ะ
<laughs>
ไอ้นี่ผ่านไอ้เหี้ยจำได้ ไอ้เหี้ยกูลืมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยมันชื่อใครเยอะกันวะ
หลักหลักร้อยเหมือนกันน่ะ
หามิติเลยเอา
ก็ชื่อคนน่าชอบเยอะว่ะ อ่าโอเคโอเค
เออ
โอ้โหไอ้เหี้ยเจ๊แม่
เหี้ยลาวตา เหี้ยต่อยต่อ
ไอ้เหี้ย
ไอ้ เหี้ย
put them in the ground
ไอ้เหี้ยคนคนชอบคนผมขาวชอบคนยนต์ไว้เหี้ย
เดี๋ยว
มันเยกับโอเลสา
เราตามไปโอ้ยเหี้ย
เออ
แพ้
ไอเกมไอเกม
ตาผมตาผมตาผม
เดี๋ยวต่อไปช่วง
โอ้ย
เออ
ปิก
โอ้ยไอเกมไอเกมชอบเลยอย่างเงี้ยโอ้โห
ปิกาจู
ปิกัปิกัปิกั
เขาทางจัด โอ้ย
เฟด
มาส
ตาย
น้องโลน้องโลกับ
ซ้ายอ่ะ
มึงเชื่อเชื่อมาในทาง
เออ
เอ
โปเกมอนวะ
เออแน่ใจเหรอวะ
อเดี๋ยวเลฟเฟอรี่แพ้
เออ
เรียบร้อย
เลย
ซ้าย
โอ้ยหาย
เออเฮลเมอร์ดาว
เหี้ยแก้วยังเอาไอ้เหี้ย
ขวา
อ่ะฮะ
เฮ้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ย นี่ว่าแพ้ไอ้เหี้ย
บท
เขาชอบของใหญ่
บท ไม่บทในมังงะเขาหมดแล้วมันเลยไม่ค่อยมี
บักกี้อะ
บ็อกกี้เหรอไอ้เหี้ย
บักกี้เป็นดี้
เทนตาเคิลจัดไอ้
ชอบ
เออโอ้โหไอ้เหี้ย
เหี้ย
กูว่าถ้าถ้ามีบักกี้ว่าจะมีกับตันอเมริกาด้วยว่ะถ้าถ้ามีในแท็กอะกูดูทรง
โอ้บักกี้ บักกี้ไม่ค่อยมีบักกี้ไม่ค่อยมีเติร์ด
อลิเออเวนดี้เวนดี้อะ
เรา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 รู้ได้ไงอ่ะ
เบ อุ้ยน่าบักกี้ไม่น่าเยอะกว่าหรอเฮียสตาร์วอล
โอ้ออมมึงว่าไงอะ
ไอ้ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเซลอะ
Perfect Cell เลยด้วย
ไอ้เหี้ยก้าวโคตรโตเว้ยไอ้เหี้ยกูโคตร perfect
อ๋อ
เพอร์เฟกต์
ขวาซ้ายอะ
มึงจะโยน มึงจะโยนให้มันไหมอะ
ไซ
เยอะเยอะมากเลยไอ้เหี้ย
หมื่นหนึ่งเหรอวะเฮีย
ขวา
เอาเอากูกูกูไม่ได้เลือกขวาไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ยเยอะด้วยไอ้
<laughs>
โอ
เหี้ย โอ้โห
้
ครึ่งหมื่น
โอ้โห
ไอ้
อุ๊ยนี่ร่าง
โอ้
เหี้ย
นี้
เอ้ยอันนี้ไอโทเรียเพนดากอนนะอันนี้เซเบอร์ตัวหลักนะ
อ่ะฮะแล้วจะคิดว่าสู้ได้หรือเปล่า
เอ้ยไม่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 หลักนี่หว่าอันนี้แลนเซอร์
โอเคกูว่ากูว่าที่ชนะ
ไม่ไม่
โอ้ยโอ้ไอ้เหี้ย
อ่
โอ
เยอะก้ว่ายอด
า
ยเฮีย
เดียวโอ้ยเหี้ยตัวตึงคู่นะครับต่อไปต้องเกมมา
ไม่ไม่ให้นนท์ก่อนเหรอ
อานนท์อานนท์อานนท์อ่ะระหว่างนิเกะกับลิซาทอน
เฮีย
นิเก้
นิเกะนะ
ไม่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 ไอ้ตอนไอ้ตอน
โอเคโอเค
แน่ใจมึงแน่ใจเหรอ
แน่ใจแน่ใจหมื่นสองอะ
เออ ขวาขวา
ขวาขวา องค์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 
กว่าจะตอบ
โลกใบนี้มัน
องค์องค์องค์
ช้าเลย
เป็นเหี้ยอะไรไปหมดวะไอ้เหี้ย
เอาลอยเดี๋ยวมันลอยหน้าเขาหรอ
ตายตายตาย
โอ้ไอ้ไอ้เหี้ยอันนี้ใหม่วะ ไม่ไม่รู้
ด้วย
เออ
กูกู
โชว์ลิวเคน
Hadouken
คาโรเข็ด
โลเคน
ไอ้เหี้ย
กูหามน่าจะใหญ่พอตัวนะ
อ่ะขวาก็ได้นะ
มันมี
กูเชื่อไอ้ออมโอเค
เครดิต เอา
มีใคร
นี่
เอาขอ
มีใครต่อ
ไม่
ตามนะ
ไหมครับ
เข้าใจเลย
ผม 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 ขอต่อขอต่อ
เฮ้ยโอ้
ขอ ต่อรอบสุดท้าย
My Little Pony
ซ้าย ซ้าย
เอฟเฟกแพ้นะครับผมไม่ใช่เซน ก็ออมไหม
<laughs> ขวา ขวา
โอ้ยพันเนื้อครับผมคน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 นี้ก็ออมไหม
<chuckles> เอ่อ เอ่อ
อ่าอ่าใครดีใครดี
ไม่ ไมโกะ ใครวะ อ่ะ ขวาก็ได้ จบ ๆ ไป
โอ้จบเกมแล้วผมออมไหมเยอะกว่านะครับมีแต่คุณคุณอิงคุณอิงออมไหม
โอ๊ย
ขวา
ไอ้ตัวนี้เยอะนี่ ไอ้ตัวนี้เยอะนี่
โอ้ยเยอะๆหมื่นเก้าผมแต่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 น้อยกว่าแบ็กกี้นะ
ขวาเลยโอ้โห
เฮ้ย อเล็ก
ซ้ายซ้าย
ซ้ายอ่ะ
ซ้ายซ้าย
ซ้าย
โอเคโอเคโอเค
ไอ้จีนบอกซ้าย
มีคนชอบดูของเหลี่ยมเหรอวะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยมีซา
วีโด
ซ้ายแหละ
นี่ นี่มัน มันมันถกเสื้อโชว์ไหม
เดี๋ยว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 เห็นเอวนะ
<chuckles> เฮ้ย
โอ้โห
ไฟโร
เอา
ไม่น่านะ
ซ้ายแหละ
ไม่น่านะคนนี้
ไม่น่าไม่น่า
โอ้โหแต่สามพันเลยนะ
มันก็เยอะมันก็เยอะแต่มันไม่
นะครับไอซาวะกับ
ซ้าย
ได้ขนาดนั้น
ไพโล
ซ้าย
ตายแล้ว
ไอซาวะมันมีด้วยเหรอวะ?
ซ้าย
มีเก้าร้อยเยอะอยู่
มันก็มีทุกตัวไอ้เหี้ย
ขวาแหละไอ้เหี้ยเวน
ไม่ไอไอเหี้ยไอ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เทีย
ไอไอเหี้ยทีมฟอร์เทสเนี่ยเป็นผู้หญิงเว้ยแบบม็อบผู้หญิงอะ
โอ้ย
ขวาจากแล้ววะ
โซคาลิเบอร์เป็นกันเกม
เกมเกมเกม
ไม่รู้จัก
ขวาแล้วกัน
ขวา
คนดังอะ
ขวานะ
อ่าฮะ
จบเกมนะผมจอจีนแพ้ไปผ้มขายแค่หนึ่งคะแนนครับจะ
โอ
โอ้ย
แซงนะ